แพ้ยาควรรู้ไม่ให้เกิดแพ้ซ้ำ การแพ้ยาเป็นปฏิกิริยาที่เกิดจากภูมิคุ้มกันของร่างกายที่ต่อต้านยาเมื่อร่างกายได้รับยาเข้าไป โดยร่างกายคิดว่ายานั้นเป็นสิ่งแปลกปลอมก็จะพยายามขจัดยาออก หรือยาเป็นสิ่งแปลกปลอมที่ไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายจึงเกิดอาการแพ้ขึ้นมา อาการแพ้ยาต่างจากอาการข้างเคียงจากยา ซึ่งถ้าเป็นอาการข้างเคียงจากยาจะขึ้นอยู่กับขนาดยาหรือความแรงของยา ถ้าลดขนาดยาหรือความแรงของยาลงก็อาจไม่เกิดอาการข้างเคียงจากยา แต่ถ้าเป็นอาการแพ้ยาไม่ว่าจะใช้ยาในปริมาณมากหรือน้อยก็ตามก็จะเกิดอาการแพ้ยาได้เหมือนกัน ปฏิกิริยาภูมิแพ้เหล่านี้จะแตกต่างกันไปในแต่ละคน บางคนอาจเกิดการแพ้แต่ขณะที่คนอื่นไม่เกิดการแพ้เลยก็ได้ อาการแสดงของการแพ้ยามีมากมายหลายประเภท เช่น การเกิดผื่น หน้าบวม ตาบวม แน่นหน้าอก หายใจไม่ออก อาจเกิดได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีหลังจากได้รับยา หรืออาจเกิดขึ้นหลังจากได้รับยานานถึง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ ก็อาจจะเกิดการแพ้ยาขึ้นมาได้ ซึ่งการแพ้ยาบางอย่างก็อาจไม่รุนแรง เพียงแค่ให้การรักษาตามอาการเท่านั้น แต่การแพ้ยาบางอย่างรุนแรงถึงขั้นเป็นอันตรายต่อชีวิต ต้องหยุดยาและรีบให้การรักษาเร่งด่วน ชื่อสามัญทางยาคือชื่อเฉพาะของยา ยาตัวหนึ่งจะมีชื่อสามัญเพียงชื่อเดียว แต่มีชื่อการค้าได้หลายชื่อ เช่น ตัวยาพาราเซตามอล เป็นชื่อสามัญของยา แต่มีชื่อการค้าหลายชื่อ เช่น ไทลีนอล ซาร่า บีลามอน เป็นต้น เพราะฉะนั้นในคนที่แพ้ยาไทลีนอลก็สามารถแพ้ยาซาร่าหรือบีรามอนได้เช่นกัน เนื่องจากเป็นยาพาราเซตามอลเหมือนกัน การแพ้ยาซ้ำคือการได้รับยาที่เคยแพ้นั้นซ้ำอีก ซึ่งมักจะเกิดอาการแพ้ที่รุนแรงและรวดเร็วกว่าเดิม ในบางรายอาจรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตได้ การป้องกันการแพ้ยาซ้ำ หนึ่ง ถ้ามีประวัติการแพ้ยา จะต้องแจ้งให้แพทย์ เภสัชกร หรือบุคลากรทางการแพทย์ทราบ เพื่อลงประวัติการแพ้ยา และขอบัตรแพ้ยาที่มีชื่อยาจากแพทย์ หรือเภสัชกรทุกครั้ง สอง ให้พกบัตรแพ้ยาติดตัวตลอดเวลา เสมือนว่าเป็นบัตรประชาชน สาม จำชื่อยาที่เป็นชื่อสามัญของยาที่แพ้ สี่ เมื่อมีการเจ็บป่วยไปตรวจรักษาหรือขอซื้อยา ต้องแจ้งให้แพทย์หรือเภสัชกรทราบทุกครั้งว่าท่านแพ้ยาอะไรอยู่ หรือแสดงบัตรแพ้ยาให้แพทย์หรือเภสัชกรดู ห้า หลีกเลี่ยงการใช้ยาที่ไม่ทราบชื่อ เช่น ยาชุด เพราะอาจมียาที่เคยแพ้อยู่ ใช้ยาให้ปลอดภัย หลีกเลี่ยงไว้ยาที่แพ้ และเมื่อสงสัยหรือมีปัญหาเกี่ยวกับการใช้ยา ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกร